ครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เป็นเวลายามเย็น ผมจะมาอ่านบทกวีให้ฟังนะครับกลางถนนบนดอยขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับ ชื่อบทกวีว่า เบาะแสอยู่ในคำคำนั้น เพียงนึกถึงถ้อยคำว่าได้ยิน คุณก็เริ่มโบยบินจากถิ่นแถบ ตามอุบายชีวิตสนิทแนบ ต้นแบบอิสระไสวริน เสียงร้องที่ ท่องจำคำคำนั้น เค้าเงื่อนหฤหรรษ์อันเบี้ยวบิ่น หลายร่องรอยถ้อยทีแห่งชีวิน ให้ผลัดผินยินฟังอรรถกร เสียงที่ยังต้องการเพื่ออ่านออก ซับซ้อนย้อนย่อกลีบตาป้อน อยู่ข้างใน ใสขุ่นวุ่นขจร เพียงเผลอแย้มเปลือกปอน ถุงน้ำตา ท่องไปตามทำนองก้องสำทับ ที่ขับเข็ญเร้นลับข้อเนื้อหา เฟ้นเบาะแสกังวานดังพงา ผิวผ่านปริศนาอัปลักษณ์ เพียงได้ยินเสียงหล่นเป็นฝนเพลง กระทบลงเปล่งฉายเส้นลายถัก คุณก็บินไกลโพ้นตะโกนทัก เห็นผาดผาดความรักแว่วสักปลอย มองเป็นเรื่องหยุมหยิมสนิมปลาย ตามสายน้ำกำลังจะเศร้าสร้อย ที่ยังโหมหมุนขุ่นคลักวิพักลอย ประชากรรอคอยปล่อยลอยคอ ตั้งตัวตรงไม่ติดทิศทางเขรอะ ทิ้งถ้อยคำเสนอคุณบินปลอ ยุติธรรมลำเอียงเกินเพียงพอ อรรถคดีสีซอทรมาน ต้นแบบอิสระเสรีภาพ ถูกลอกคราบอีกครั้งกำแพงศาล เสียงคลืนคลั่นสนั่นแผ่พังพาน คุณกลับเป็นสามานแห่งจงอาง ขมเกลียวกราวพิราบวิลาวะ สัญลักษณ์สันติภาพกลิ่นสาบสาง ความตายไม่เคยตาย สงครามไม่เคยตายสายลมปางคืนชีพบีบคานคลาง ประชาชน จองหงองพองขนบนเบาะแส เสียงข้างมากแก้ไขกลีบใบหล่น สร้างคำสาปดนตรีวีรชน ข้อกฎหมายถูกปล้นจากต้นโพ คุณไม่เคยรับรู้อะไรเลย พลเมืองเกยฝั่งขึ้นแผลโพ ความเป็นจริงยากแค้นยิ่งแน่นโต ประชาธิปไตยตั้งโล่ศาสตราวุธ ความเป็นจริงยากแค้นยิ่งแน่นโต ประชาธิปไตยตั้งโล่ ศาสตราวุธ ครับขอบคุณครับ รถเยอะครับขอบคุณครับ